เผยข่าวลือ Redmi K หกสิบ Series อาจเปิดตัวปลายเดือนนี้ และเป็นสมาร์ทโฟนสุดทรงพลังส่งท้ายปี ล่าสุดได้มีข้อมูลว่าทาง Redmi อาจจะเปิดตัว Redmi K หกสิบ Series ในช่วงปลายปีนี้ครับ โดยทาง Digital Chat Station ได้เผยว่า Redmi K หกสิบ Series จะเปิดตัวในปลายเดือนธันวาคมนี้ครับ ที่มีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นคือ Redmi K หกสิบ Redmi K หกสิบ Pro และ Redmi เค หกสิบ อี ซึ่งยังระบุอีกว่าสมาร์ทโฟนซีรีส์นี้จะเป็นสมาร์ทโฟนสุดทรงพลังส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง เลยครับ ซึ่งตามรายงานก่อนหน้านี้มีข้อมูลสเปคของ Redmi เค หกสิบ Series เผยออกมาบ้างแล้วนะครับ แต่ก็เป็นข้อมูลที่แปลกนะครับ เพราะระบุว่า Redmi เค หกสิบ จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง ส่วนรุ่น Redmi เค หกสิบ Pro จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Plus Gen หนึ่ง และ Redmi เค หกสิบ อี อาจจะเป็นรุ่นรองลงมาที่ใช้ชิป Dimensity แปดพันสองร้อย แทนครับ คาดว่า Redmi เค หกสิบ Series จะมีการรีแบรนด์ใหม่ในตลาด global กับแบรนด์ Poco ในช่วงต้นปีหน้าครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ